แย่แล้ว
คุณป้า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าไม่เป็นไรค่ะแต่ ป้าป้าขอโทษนะคะผู้จัดการป้าไม่ทันระวังเองอะค่ะเจกันเลยตกมาแตกแบบนี้อะ
ค่ะค่ะคุณป้าไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ
ป้าไม่เป็นไรก็จริงนะคะแต่ป้าว่า ราคามันต้องแพงมากแน่ๆเลย แล้วป้าควรทำไงดีคะ
นี่มันแจกันที่ลูกค้าสั่งวันก่อนนี่คะ นัดส่งวันนี้แล้วด้วย อย่างนี้แย่แน่ๆเลยค่ะ
คุณจุไล่ป้าออกแน่ๆเลยผู้จัดการ ป้าจะทำยังไงดีคะผู้จัดการป้าไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะป้าไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน ป้ายังมีหลานอีกสองคนที่ต้องเลี้ยงดู ผู้จัดการช่วยป้าหน่อยนะคะ
คุณป้าใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะช่วยหาทางออกให้
หรือหรือหักจากเงินเดือนป้าก็ได้นะคะแต่อย่าไล่ป้าออกเลยค่ะผู้จัดการ
ค่ะค่ะคุณป้าคะใจเย็นๆก่อนนะคุณป้าเอางี้นะคะเดี๋ยวคุณป้าไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวหนูช่วยคุยกับบอสให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้น งั้นฝากผู้จัดการด้วยนะคะ
ค่ะคุณป้าไม่ต้องห่วงนะคะ
ป้าขอโทษนะคะ
ค่ะ
คิม เกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงดังขนาดนี้อ่ะ
อืม บอสคะ เอ่อ
ก็พูดมาสิ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้
คือ พอดีว่าเมื่อกี้ป้าแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดห้องบอสอะค่ะแต่ว่าทำแจกันของบอสแตก
อะไรนะแจกันแตก แล้วป้าเขาเป็นอะไรไหม
ป้าแกไม่เป็นไรหรอกค่ะ บอสคะ ป้าแกไม่ได้ตั้งใจป้าแกทำงานที่นี่มาก็นานแล้วนะคะ อืมไม่เคยขาดลามาสายเลยสักครั้ง
เรื่องนั้นอ่ะฉันรู้แล้ว แล้วอย่างนี้เราจะเอาแจกันที่ไหนไปส่งลูกค้าล่ะ
เดี๋ยว ฉันจะโทรไปเลื่อนลูกค้าให้ค่ะ
โอเค งั้นก็รีบไปจัดการเลย เออคิม เดี๋ยว เดี๋ยวเธอช่วยเตรียมของแทนคำขอโทษให้กับลูกค้าด้วยนะ แล้วถ้าเธอนัดลูกค้าได้เมื่อไหร่ก็มาแจ้งฉัน เดี๋ยวฉันจะไปขอโทษด้วยตัวของฉันเอง
ค่ะบอส แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายบอสจะเอายังไงคะ
ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดสิ ฉันจะขอหักจากเงินเดือนของป้าหนึ่งร้อยบาท ถือว่าเป็นการทำโทษ แล้วครั้งหน้าก็ต้องระวังให้มากกว่านี้ ส่วนเงินที่เหลือ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง การที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ ก็เพราะว่าเขาทำงาน คนที่ไม่ทำงาน ย่อมไม่เกิดความผิดพลาดอยู่แล้ว ถ้าให้ป้าเขารับผิดชอบเองทั้งหมดอะมีหวัง ป้าเขาคงเครียด แล้วก็หมดกำลังใจในการทำงาน เพราะเงินก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วอีกอย่างในอนาคต คงไม่มีใครกล้ามาทำงานกับบริษัทของเราหรอก
บอสจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดจริงเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ เจ้านายก็ต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากกว่าพนักงานอยู่แล้ว เจ้านายได้ประโยชน์เยอะกว่า ก็ต้องรับผิดชอบเยอะกว่า การเป็นเจ้าคนนายคน ต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นให้มาก เพราะพนักงานถือเป็นด่านหน้าในการทำงานของบริษัท เพราะถ้าคุณดีกับเขา เขาก็จะรักคุณ แล้วเมื่อไหร่ที่เขารักและไว้ใจคุณ ก็จะส่งผลให้มีการทำงานที่ดี แล้วพนักงานก็จะทุ่มเทเพื่องานนะ
เข้าใจแล้วค่ะบอส